สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประชาชนชาวไทยแห่แหนซื้อหาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อนำไปสักการะและเพื่อเก็บไว้รำลึกถึงพระองค์ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังความเศร้าโศกเสียใจอย่างใหญ่หลวงมาสู่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ผู้คนจึงแห่แหนไปซื้อหาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์มาเก็บไว้เป็นที่สักการะและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยร้านค้าที่ประชาชนมุ่งเป้าไปกันมากที่สุดในกรุงเทพมหานครก็คือร้านจำหน่ายภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่บางลำพูเขตพระนครซึ่งเจ้าของร้านบอกว่ายอดจำหน่ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพิ่มขึ้นถึงร้อยละแปดสิบและกำลังจะหมดลงคาดว่าจากนี้ยอดจำหน่ายจะเพิ่มขึ้นอีกจึงต้องสั่งตีพิมพ์เพิ่ม นอกจากพระบรมฉายาลักษณ์มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าประชาชนจำนวนมากต่างกว้านซื้อหนังสือพิมพ์ที่มีภาพรวมพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจนทำให้หนังสือพิมพ์ขายดีจนเกลี้ยงแผง ถึงแม้ว่าทางสำนักพิมพ์แต่ละฉบับจะจัดพิมพ์ไว้เป็นจำนวนมากแล้วก็ตาม